โอ้ยร้อนร้อนเล่นเกมนานๆแล้วเครื่องร้อนทำยังไงดีล่ะเนี่ยต้องเจอนี่ครับพัดลมความเย็นรุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับติดมือถือครับ Plextone ex สอง Pro Metal ครับเป็นพัดลมทำความเย็นรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Plextone นั่นเอง ว้าวทีนี้แหละเล่นเกมได้นานขึ้นแน่นอน
ห้าห้าห้า Infinity.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับทุกวันนี้เกมเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่หลายๆคนชอบเล่นเล่นยามว่างหรือยามไม่ว่างก็จะเล่นก็ตามนะครับแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือเครื่องชอบร้อนนั่นเองนะครับเล่นได้ประมาณตาหนึ่งเอาแล้วเครื่องร้อนต้องทนถือร้อนเล่นอย่างนี้นะครับแต่ต่อไปนี้ไม่ต้องห่วงแล้วครับผมเจอพัดลมตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้มาผมเคยรีวิวไปหลายรุ่นแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแน่นอนครับว่าของใหม่ที่ออกมามันต้องพัฒนาขึ้นให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ทำไมถึงต้องมีพัดลมนะครับมันไม่ได้ร้อนแค่ลำบากที่มือเราตัวเดียวพอมันร้อนโทรศัพท์ของเราก็จะแหลกด้วยแหลกหรือว่าแบบกระตุกหรือค้างอะไรประมาณนั้นนะครับเจ้าพวกเครื่องพวกเนี้ยจะเป็นคอมพิวเตอร์จะเป็นโน้ตบุ๊กจะเป็นมือถือก็ตามนะครับสังเกตไหมคอมต้องมีพัดลมระบายความร้อนโน้ตบุ๊กต้องมีพัดลมตัว gaming ต้องมีพัดลมใหญ่ๆวู้อย่างนั้นนะครับเพราะว่าความร้อนนี่แหละจะทำให้เครื่องมันค้างมันกระตุกมันประมวลผลช้านั่นเองนะครับการมีเจ้าตัวนี้จะทำให้การเล่นเกมของเราไหลลื่นขึ้นอย่างแน่นอนครับที่สำคัญครับมันไม่ได้มีแบบแค่ติดหลังอย่างเดียวครับเขามีเป็นแบบกริปติดมาให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูทั้งหมดทีเดียวนะครับมาเรามาแกะกล่องดูสัมผัสแรกกันเลยครับได้มาใหม่ล่าสุดผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับนี่ยังห่อพลาสติกดีอยู่เลยนะมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง Plextone ex สอง Pro Metal ที่ผมบอกในตอนต้นนะครับรุ่นนี้ไม่ได้มาตัวเดียวครับมาเป็นแพ็คพร้อมกับตัวนี้ครับเป็นกริปติดอ่ะเดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับอันดับแรกเรามาแกะดูตัวนี้ก่อนนะครับ Plextone ex สอง Pro Metal ตัวนี้ทำไมมันชื่อต้องเป็นอย่างนั้นมันเป็นเหล็กหรอมันอะไรยังไงมาดูกันครับนี่แกะให้เห็นสดๆร้อนๆเลยสัมผัสแรกเลยนะครับผมก็ยังไม่เห็นตัวจริงเลยเนี่ยครับนี่ก็เพิ่งได้มานี่นะครับมาดูกันนะครับเป็นยังไง โอ้โหทำไมข้างในมันมาแน่นจัง แกะยากมากเลยอึ๊บอ่ะโอเคโอ้มันเป็นกล่องนี่เองครับอ่ะ อึ๊บอึ๊บนี่อ๋อ เฮ้ยอย่างเท่ครับใส่เป็นกล่องมาเหมือนอะไรรู้ไหมครับเหมือนของโทนี่สตาร์ของไอรอนแมนนะตรงหน้าอกอย่างเงี้ยครับโอ้โห อืม นี่อย่างเท่เลยครับดูอ่าเห็นอย่างนี้ไม่ใช่ตรงพลังงานของไอรอนแมนนะครับมันคือพัดลมนะครับพัดลมพัดลมติดมือถือนะครับอย่างที่บอกไปว่าบางทีเราไม่อยากจะเอาเนี่ยติดกับโทรศัพท์ของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ตัวนี้ครับในการต่อกับมือถือของเราได้นะครับเดี๋ยวก็ทำให้ดูนะ มาครับไปดูในกล่องก่อนว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาอีกบ้างนะครับ นี่ก็จะมีคู่มือมีสายชาร์จ แล้วก็เนี่ยครับพวกที่สำหรับเอาไว้ติดข้างหลังมือถือของเรา มันเป็นเหมือนระบบแม่เหล็กอะพูดง่ายๆนะครับเนี่ยปุ๊บติดนะครับอ่าอันนี้มันเป็นกาวสองหน้าแล้วก็เอาเนี่ยติดกับมือถือของเรานะเวลาเราจะใช้งานก็ตัวเนี้ยติดปั๊บไปกับมือถือได้เลยนะครับซึ่งอาจจะไม่จำเป็นทั้งหมดนะครับสำหรับมือถือรุ่นใหม่ๆเป็นแม่เหล็กอยู่แล้วเราจะสามารถติดได้เลยนะครับอย่างเช่นของผมนะครับนี่อ่ะผมแกะออกก่อนนะครับจริงๆมันก็เป็นมืออ่าเป็นเหล็กอยู่ในตัวเวลาติดนี่ เห็นไหมจริงๆมันก็ติดได้เลยนะครับแต่ว่ามันแรงดูดมันน้อยเท่าไหร่มันมันมันไม่ได้เป็นแร่เหล็กมากขนาดนั้นแต่ถามว่าติดไหมก็ติดหน่อยนึงนะครับแต่ไม่ได้มากคืออาจจะต้องใช้พวกนี้เพิ่มเติมอยู่ดีนะครับแต่อย่างที่บอกไปถ้าใครไม่อยากจะให้มันเลอะโทรศัพท์หรือว่าเคสของเราใช้อันนี้ได้เลยนะครับอ่า อยากจะโชว์ให้เห็นถึงความเบาครับมาดูน้ำหนักของเขาครับ ห้าสิบห้ากรัมเท่านั้นครับเบาวิวพกพาสบายครับและตัวนี้ก็เป็นตัวที่แบบไม่ได้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับต้องเสียบไฟตลอดเวลาใช้งานนะครับอ่ะเราก็เสียบไฟได้เลยครับหาหัวที่เป็น เสียบชาร์จได้นะครับมาเสียบไว้นะครับ จากนั้นก็เสียบเข้าที่ช่อง Type C ตัวนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เสียบปุ๊บมันจะทำงานทันทีครับแล้วก็ตรงนี้ครับมีปุ่มปรับไฟของเขานะครับนี่ จะเลือกเป็นเหมือนเหมือนเลือกโหมดเปิดปิดได้อะไรอย่างนี้นะครับบางทีเล่นกลางคืนไม่อยากจะเปิดไฟอันนี้เป็นไฟเบานะครับ อ่านี่ไฟมา อ่ะอ๋อมันเปิดกับปิดข้างหลังข้างล่างมันสีน้ำเงินเดี๋ยวผมตกใจไปอ่ะนี่ครับปิด เปิดแค่นี้เองนะครับซึ่งไฟมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆแบบนั้นนะครับ โอ้ แป๊บเดียวเองเปิดแป๊บเดียวดูดิดูดิ อืมทำท่ามีไอ้น้ำมาเกาะแล้วครับโอ้ทำความเย็นเร็วจริงๆเลยครับมาดูความเฟี้ยวรอบตัวครับอันดับแรกครับตรงหน้ากากนี้สามารถเปิดมาได้ครับเห็นสีน้ำเงินน้ำเงินนี่ไหมครับติดตรงนี้นี่นี่ นี่ครับสีน้ำเงินตรงเนี้ยคือตัวที่ช่วยทำความเย็นครับมันคืออลูมิเนียมอลลอยห้าสิบหกชิ้นครับ เพื่อช่วยให้มันเย็นเร็วมากขึ้นนั่นเองครับเป็นเทคโนโลยีที่เขาคิดค้นขึ้นมานะครับที่สำคัญพื้นที่ในการทำความเย็นตรงนี้รอบๆตรงเนี้ยเทียบกับรุ่นก่อนนะครับเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวสุดยอด มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับเริ่มทำความเย็นมันก็เอาไว้เวลาเราเล่นเกมอะไรให้เครื่องมันเย็นขึ้นนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวมาทดลองใช้จริงกันดูครับอย่างเช่นในการนี้ครับผมทดลองใช้กับมือถือนะครับโดยติดตัวนี้ ผมไม่อยากจะติดกาวเข้ากับมือถือก็ไว้อย่างนี้เลยนะครับใช้ตัวนี้แทนนะครับอ๋อ เข้าใจแล้วครับผมเห็นแม่เหล็กตรงนี้รู้แล้วครับการที่หน้ากากเนี่ยถอดได้เพื่อที่จะมาใส่นี้นั่นเองนะครับเอาใหม่ นี่ผมแกะถอดหน้ากากออกก่อนนะครับแล้วก็เอาเนี่ยติดเข้ากับตัวนี้ อ่าเราเปิดนั่นออกสองข้างนะครับแล้วก็ติดเข้าไป อ่ามันจะเข้ายากนิดนึงอึ๊บอ่ะ โอเคให้ตรงล็อกนี่เห็นไหมครับ นี่เป็นพัดลมแบบนี้ตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากากแทนแล้วโอ้ประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วเราก็เอาตัวเนี้ยติดเข้ากับมือถือเราครับบนล่าง เห็นไหมครับ เราก็จะสามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องใช้กาวติดเลย นะครับมันเกาะติดมือถือแล้วตัวนี้มันก็ไม่ได้บังหน้าจอเราด้วยเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหม ไม่บังหน้าจอครับอ่า อ๋อใช่แล้วซึ่งตัวนี้ครับตัวที่ชาร์จเห็นไหมครับเวลาเราติดไปข้างหลังอย่างเงี้ยปุ๊บอ่าที่ชาร์จมันจะอยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่บนอยู่ล่างได้หมดเลยครับเขาจำช่องไว้สำหรับให้มันเว้นว่างไว้อยู่เลยครับเหมือนเมื่อกี้เราติดซ้ายขวา บางทีถ้าเราเล่นเกมแนวนอนไม่ถนัดใช่ไหมครับควรจะไว้บนหรือล่างเราก็ควรต้องปรับนะครับ ถ้าบนล่างอันนี้มันอยู่บนล่างอย่างนี้แปลว่าตัวสายชาร์จเราควรต้องให้มันอยู่ในช่องนี้หรือช่องนี้อะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ยากแล้วก็ถอด ถอดออกมาคือเวลาถอดมันจะยากนิดนึงเพราะมันต้องเปิดตัวนี้นะครับอ่าเราเปิดตัวนี้แล้วก็หมุนมาให้ตรง ไอช่องชาร์จอยู่อ่าช่องชาร์จอยู่นี่ครับเราหมุนมาให้ตรงนี่แค่นี้เองครับเห็นไหมเวลาเราติดนะครับ อ่าสมมุติว่าเราถืออย่างนี้แล้วกันนะอ่าอึ๊บเห็นไหมเวลาเราถืออย่างนี้ปุ๊บช่องชาร์จจะอยู่ข้างล่าง เห็นไหมครับก็ก็จะสามารถชาร์จไปเล่นไปได้นี่เราทำให้ดูเลยอ่ะ เห็นไหมครับ เปิดปุ๊บเล่นไปได้เลยนี่ไม่ติดมือเวลาเล่นเกมอย่างนี้อ่า เฟี้ยวว่าอย่างเท่เลยครับเห็นไหมทีนี้ก็สามารถเล่นเกมอะไรได้โดยที่สายไม่เกะกะมือครับก็เล่นอย่างนี้ได้โอ้อย่างเฟี้ยวเรียกได้ว่าคิดมาทำมาเพื่อตอบโจทย์จริงๆนะครับพวกพัดลมพวกเนี้ยหลายคนชอบมีปัญหาผมก็เคยมีปัญหาครับ เวลาผมติดตัวพวกเนี้ย แล้วตอนแกะนะครับข้างหลังเป็นรอยหมดเลยหลังโทรศัพท์อะไรเงี้ยเป็นรอยหมดเลยไม่แน่ใจตัวนี้หรือเปล่านะจำไม่ได้แล้วไม่ใช่เครื่องนี้น่าจะอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมเคยติดแล้วแบบแกะแล้วยากเป็นรอยแล้วยากมากเลยนะครับก็เลยแบบอาจจะลำบากนิดนึงนะครับเขาก็มีตัวนี้มาให้เพื่อแก้ปัญหาเราไม่ต้องติดกับมือถือของเราเลยนะครับถ้าใช้จะถอดอะไรก็ง่ายๆดึงออกนี้เลยง่ายๆแบบนี้เลยนะครับโอ้เย็นเลยตัวโทรศัพท์ตรงนี้ดูดิ เอ๊ะ เป็นรอยมือเย็นเลยครับโอ้สุดยอดเนี่ยครับเฟี้ยวสุดๆไปเลยนะครับแต่ผมใช้มาผมว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์ผมที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครกำลังมองหาพัดลมมือถือสำหรับเล่นเกมสักตัวหนึ่งแนะนำตัวนี้เลยนะครับนี่หน้ากล่องของเขานะครับ Plextone ex สอง Pro Metal นะครับรุ่นเป็นเหล็กรุ่นเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับอุปกรณ์มาเต็มครับจะเป็นตัวติดข้างหลังหรือว่าเป็นตัวคลิปแบบนี้แล้วก็เป็นกล่องใสเก็บแบบนี้สุดยอดเลยนะครับซื้อตัวเดียวจบครบใช้ได้ยาวๆนะครับแถมไม่ต้องกลัวแบตเสื่อมด้วยเพราะว่าเสียบไฟเล่นตลอดอย่างนี้นะครับใช้งานได้ยาวๆแน่นอนถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจผมมาเล่นเขาที่ใต้วิดีโอนะครับไปลองดูแล้วก็จัดกันได้นะครับส่วนวันนี้ผมขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะครับไปครับ ซื้อทองโอ้โหโบราณมากครับนี่ อืม